สวัสดีครับ 3 4 5 มาทางนี้ ไม่รู้จะไปไหนมาทางนี้นะครับเป็นไงไม่เจอกัน 2-3 วันคิดถึงกันบ้างหรือเปล่า นะครับเข้าเรื่องประเด็นเลยดีกว่า ก็คือจากคราวที่แล้วที่ผมบอกว่าจะมาแชร์ไอเดียในการที่จะ พ้นวิกฤตโควิดไปได้ยังไงจริงไหมครับการที่เราจะพ้นไปได้แน่นอนเราก็ต้องสามารถที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตได้ดังนั้นการที่เราจะหารายได้อีกช่องทางหนึ่งมาในช่วงเวลานี้ผมว่าสำคัญจำเป็นนะ New Normal ต่อไปเนี่ยเรามีอาชีพเดียวคงไม่พอนะครับเราสามารถที่จะบริหารวันนี้ผมจะเอาไอเดียที่ เราใช้เวลาที่นอกเหนือเวลางาน นะครับหลังเลิกงานเสาร์อาทิตย์เนี่ยเรามาทำสิ่งที่เรารักแล้วสิ่งที่เรารักนั้นจะนำพามาซึ่ง ก็จะมีรายได้มาให้กับเราอีกช่องทางหนึ่งได้ยังไงนะครับผมเชื่อว่าทุกคนน่ะมีความสามารถเฉพาะตัวเองแค่เราเอาออกมานะครับเราชอบอะไรบ้าง เราชอบวาดรูปเราชอบทำอาหารเราชอบตัดหญ้าเราชอบล้างแอร์เราชอบตัดต่อวิดีโอชอบอะไรอีกชอบแต่งคอสเพลย์ชอบร้องเพลง แต่งเพลง แต่งละครเขียนนิยาย สารพัดเลยนะครับหรือถ้าเกิดเรา ก็ไม่ได้เก่งแต่ว่าแม่เรามีสูตรเด็ด เด็ดมากในการที่จะทำอาหารชาววังหรือพ่อทำขนมอร่อยหรือพี่ แต่ง วาดรูปเก่งอะไรแบบนี้นะครับเราก็แค่เอาสิ่งที่เป็นงานอดิเรกเหล่านั้นเนี่ยมาทำให้เป็นกิจลักษณะทำให้เป็นต่อเนื่องครับเสร็จแล้วก็แบ่งปันผู้คนแล้วเริ่มต้นจากการแบ่งปันผู้คนก่อนนะจากการที่เราเฮ้ยเรามี ของดีอ่ะ แม่เราทำอาหารเก่งเราวาดรูปเก่งหรือพี่เราแต่งคอสเพลย์เก่งเนี่ยเราเอาสิ่งเหล่านี้ครับมา ให้ผู้คนเขา ได้พักผ่อนหย่อนใจอ่ะบางคนพอเห็นอย่างบางคนเล่นเกมเก่งใช่ไหมครับเราไปเห็นคนที่พูดเล่นเกมเก่งจังเลยเล่นเกมมันจังเลยทำไมเราถึงไม่มันเหมือนเขาวะจริงไหม ดังนั้นนะวันนี้ผมก็เลยจะมาเชิญชวนให้ทุกคนนะครับเอาสิ่งที่เรามีอยู่ในตัว เอาออกมาแบ่งปันผู้คนโดยที่เรายังไม่ได้นึกถึงเรื่องของรายได้นะ แล้วพอเราทำไปพักหนึ่งพักหนึ่งพักหนึ่งจะมีคนเห็นจะมีคนเริ่มที่จะอยากให้กำลังใจเรา เขาก็จะบอกว่าทำไงดีเราถึงจะช่วยให้คุณมีกำลังใจในสร้างสรรค์ผลงานต่อไป โดยที่เราจะได้ชื่นชมด้วยร่วมชื่นชมด้วยจริงไหมครับวันนี้ก็เลยมี Platform เกิดขึ้น Platform ในการที่จะให้สินน้ำใจเล็กๆน้อยๆกับผู้คนที่เขาสร้างผลงาน Platform นี้จะเป็นอารมณ์ประมาณซื้อกาแฟ เลี้ยงเพื่อนนะครับเว็บแรกที่ผมจะแนะนำก็คือ ko-fi.com ko-fi.com นะครับ เว็บนี้ เวลาที่เราลงทะเบียน แล้วเราก็จะสร้าง username ของเรา นะครับ โดย username ของเราเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่มีเว็บไซต์เลย เราสามารถแปะผลงานเราไว้ภายใต้ ko-fi.com ได้ หรือถ้าเกิดเรามีเว็บไซต์ของเรา เราก็เอาลิงก์เนี้ยเข้าไป มันจะเป็นไม่ใช่แค่ลิงก์ผลงานนะครับ จะเป็นลิงก์ของการซื้อกาแฟ เหมือนก็จะเป็นรูปแก้วกาแฟใช่ไหมครับ แล้วก็คลิก buy me a coffee คลิกแก้วกาแฟ แล้วก็จะลิงก์มาที่เว็บไซต์ของเรา แล้วก็ จะมี Platform นะครับ จะมีปุ่มในการที่จะ เราจะเลี้ยงกาแฟคุณ เราจะต้องจ่ายยังไงใช่ไหมครับ ซึ่งอันนี้เป็นความพึงพอใจ อันนี้จ่ายโดยเต็มใจ ไม่เหมือนกับการโฆษณาใช่ไหมอย่างเช่นถ้าเกิดเราอยากจะแบ่งปันผลงานอะไรของเราเนี่ย เราคง บางคนอ่ะจะไม่ชอบที่จะติดโฆษณาหรือรีวิวสินค้า แต่ขณะเดียวกันก็จะมีคนที่อยากสนับสนุน ดังนั้นเนี่ยผมว่าในการ เลี้ยงกาแฟการให้กาแฟกันสักแก้วเนี่ย ผมว่าก็เป็น รูปแบบที่ดีนะ ก็คือใช่ไหมครับ ได้กันทั้งสองฝ่าย เสร็จแล้ว อ่ะในนี้เราทำยังไง พอเราล็อกอินเสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็ทำการโพสต์ผลงาน ในนี้อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ สมมุติถ้าเกิดเราวาดรูปเก่ง เราก็เอารูปของเราเนี่ยเข้ามา แปะอยู่ในตัว ko-fi.com ภายใต้ชื่อเรา แล้วมันก็จะมี section ใช่ไหมครับ ตัว section ของ art art คือวาดรูปรูปวาดเนี่ยครับ ก็จะมา list รวมกัน แล้วเราถูกใจผลงานไหน อย่างเช่น ถูกใจผลงานนี้นะครับ พอเราคลิกเข้าไปที่ผลงาน เลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไปนะครับ ไปชื่นชมผลงาน แล้วก็จะมีปุ่ม support เป็นรูปหัวใจ แล้วก็คลิกที่ปุ่มรูปหัวใจ ก็จะไปที่หน้าคล้ายๆกับหน้าจ่ายตังค์แหละ แต่จะเป็นหน้าซื้อกาแฟนะครับ ในนี้เขากำหนดรูปนี้เป็นรูปที่สวยมากนะครับ ตั้งใจวาดมาก เขากำหนดว่ากาแฟ1แก้วเนี่ย มูลค่า 7 เหรียญ US ดอลลาร์ บางรูปก็ 3 เหรียญ บางรูปก็ 5 เหรียญนะครับ แล้วแต่ ถ้าเกิดเราพึงพอใจในการจะสนับสนุนผลงานชิ้นนี้ เราก็กดปุ่ม support now นะครับ แล้วก็จะลิงก์ไปที่หน้าจ่ายด้วยบัตรเครดิต หรือลิงก์เข้าไปที่ PayPal เห็นภาพไหม หรือ ถ้าเกิดเราวาดรูปไม่เก่ง เอายังไงดี เอาไงดี ถ้าวาดรูปไม่เก่งไม่เป็นไรครับ เราทำอะไรเก่งบ้าง อันนี้ก็มีตัวอย่าง แต่งคอสเพลย์เก่ง นะพอแต่งเสร็จเราก็โพสต์ผลงานเข้าไปมีคนถูกใจเฮ้ยฮาดีสวยดีอะไรก็แล้วแต่แล้วเราก็มีการกำหนดเหมือนกันว่าคอสเพย์เราเนี้ยรูปเนี้ยถ้าเกิดมีคนสนับสนุนเนี่ยจะกี่เหรียญ ใช่ไหมครับอย่างคนตะกี้2เหรียญเอง เลี้ยงกาแฟเรา2เหรียญ2เหรียญก็เท่าไหร่60กว่าบาทใช่ไหมครับก็ไม่แพงอย่างเราจะให้กำลังใจใครใช่ไหมครับเลี้ยงกาแฟแก้ว2แก้วโอ้ไม่ถึง100บาทเราให้ได้อยู่แล้ว จริงไหมเสร็จแล้วตัว เงินเนี้ยจะไปอยู่ที่ไหน ใช่ไหมครับตอนที่เราสมัคร ko-fi.com เนี่ย เขาก็จะให้เราลิงก์เข้ากับ PayPal นะครับบัญชี PayPal ถ้าใครไม่มีก็สร้างนะครับก็ไป search ที่อาจารย์กูได้หรือที่ YouTube ก็มีวิธีแนะนำในการที่จะสมัคร PayPal แล้วก็เชื่อมเข้ากับบัญชีธนาคารของประเทศไทยอ่ะอย่างเช่นกสิกรหรือกรุงเทพหรือไทยพาณิชย์ผมว่าเดี๋ยวนี้ก็รับได้หลายธนาคาร เสร็จแล้วพอมีคนสนับสนุนให้กำลังใจเรา เขาก็จะทำการโอนตังนะครับไปที่บัญชี PayPal เรา การถ้าเกิดเราจะถอนจาก PayPal มาที่แบงก์ไทยอาจจะมีค่าธรรมเนียมนะครับ PayPal ก็จะคิดประมาณ 3% 5% อะไรนี้ก็แล้วแต่จำนวนที่เราโอน ข้อดีของ Ko-fi ก็คือเขาไม่ได้คิดค่าธรรมเนียมอะไรตอนนี้ นะครับ แต่เขาก็จะมีวิธีในการที่จะหารายได้ของเขาแหละแต่ตอนนี้คือเขาก็ต้องการที่จะสร้างเพื่อจะมาสนับสนุนผู้คนใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้มีอีก option หนึ่งที่เขาเพิ่งเปิดมาที่ชื่อเรียกชื่อว่า Commission Commission ก็คือเราเอาผลงานของเราอะครับเข้ามาแปะแล้วเราก็กำหนดไปเลยว่าผลงานชิ้นนี้ของเราอะเราจะคิดประมาณกี่บาทนะอันนี้ประมาณ5 US ดอลลาร์ใช่ไหมครับ แล้วก็ จะมีการนี่กำหนดว่า1แก้วคือ3เหรียญถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนผลงานชิ้นนี้ซึ่งเราตั้งไว้100เหรียญ มีการตั้งเป้าหมายได้นะครับรูปนี้รูปตะเกียที่เป็นรูปอะไรโงกุลนะครับหงอคงไอ้โงกุลอ่ะ เขามีการตั้งได้ด้วยว่าจะครบ100เหรียญก็โอเคแล้วพึงพอใจแล้วหรือบางคนตั้งไว้สัก1,000เหรียญ ถ้าเกิดมีใครสนับสนุนเดือนละ1,000เหรียญโอ้ผมว่าอยู่ได้นะเดือนละ 30,000 จริงไหม ดังนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์หนึ่งที่ผมว่าดีนะสวยงามในการที่เราสร้างสรรค์ผลงานแล้วมีคนให้กำลังใจจะไม่เลี้ยงกาแฟเล็กๆน้อยๆ30 บาท60 บาท90 บาท100กว่าบาทเนี่ยเลี้ยงกันได้ นะครับ อันนี้ฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปก็มีเหมือนกันที่ เรียกว่า www.buymeacoffee.com อันนี้ตรงตัวเลย นะครับก็คอนเซปต์คล้ายๆกันแต่ว่าในนี้จะ default ค่าเริ่มต้นเป็น ยูโร นะครับพอเราสร้างเสร็จพอเรา ลงทะเบียนเสร็จนะครับแล้วก็เอาผลงานของเรามา ไม่ใช่ผลงานสิ เราก็เอาลิงก์ของเราอะไปแปะไว้ที่ Facebook เพจ เว็บไซต์ YouTube หรือ TikTok ใช่ไหมพอคลิกมา มันก็จะลิงก์มาที่ Buy Me a Coffee นี่ก็จะมีการบอกว่า ตัวนี้ของเรา จะเลี้ยงกี่แก้ว แก้วนี้ 3 ยูโรนะครับ จะเป็น 1 แก้ว 3 แก้ว 5 แก้วก็แล้วแต่จะเลี้ยงกี่แก้วก็ได้ แต่ในนี้ จะไม่เชิงที่จะเป็นที่เอาไว้รวบรวมผลงาน แต่ว่าจะเป็นลิงก์ที่ให้คนสามารถที่จะเลี้ยงกาแฟได้ ก็คือคอนเซปต์เหมือนกันนะครับ ก็เอาไปเชื่อมกับ PayPal แล้วเราก็ไปถอนตังค์ทีหลัง ดีไหมดังนั้นตอนนี้ เอาเริ่มต้นจากการที่ทำในสิ่งที่รักก่อนนะครับ ยังไม่ต้องไปคิดเรื่องของการ ที่มาของรายได้มากมายนัก แต่ว่าทำสิ่งที่เราชอบนี่แหละ สิ่งที่เราสนุก สิ่งที่คนเห็นคนก็ประทับใจแล้วเขาก็อยากจะสนับสนุนให้เราทำสิ่งนี้ต่อไป สร้างสรรค์สิ่งดีงามต่อไป แต่คราวนี้ก็จะมีคนบอกว่า เอาไงดีภาษาอังกฤษไม่เก่ง จะเข้าไปโพสต์รูปแล้วจะอธิบายยังไงดีใช่ไหมครับ ไม่เป็นไร ผมก็มีเว็บภาษาไทยเหมือนกันคอนเซปต์ อาจจะไม่ใช่ Buy Me a Coffee แต่เป็นคอนเซปต์ในการที่เราแบ่งปันผลงาน อันนี้เราจะต้องขยันนะครับ ในการเขียนบทความหน่อยหรือทำ YouTube ทำวิดีโอแล้วก็โพสต์ลงเว็บที่เรียกว่า blockdit.com www.blockdit.com นะครับ อันนี้เป็นของคนไทยเอง แล้วก็เราก็ พอเราล็อกอินเสร็จตั้งชื่อ แล้วเราก็บอกว่าบทความเราเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร แล้วพอเราโพสต์บทความเราเสร็จ นะครับ จะเป็นด้านอะไรก็ได้ ด้านของการลงทุน ด้านของการตลาด ด้านของประวัติศาสตร์ ด้านของหนังสือ ด้านของการแพทย์ มีทุกด้านเลยนะครับ เสร็จแล้ว พอเข้ามาอันนี้เป็นตัวอย่างของคนที่เขาสร้างสรรค์เอาไว้ พอเข้ามาก็จะคล้ายๆ Facebook เลย จะมีปุ่มถูกใจ ปุ่มคอมเมนต์ ปุ่มแชร์ ใช่ไหมครับ ตัว Blockdit เขาก็จะมีอัลกอริทึมในการที่จะตรวจจับว่าพอโพสต์นี้โพสต์มาภายใน 24 ชั่วโมง จะมีไลค์กี่คน แชร์กี่คน คอมเมนต์กี่คน พอถึงเงื่อนไขของเขา เขาก็จะติดดาวกับบทความนี้ให้ พอติดดาวเสร็จเราค่อยเอาดาวนั้นนะไปแลกนะครับเขาก็จะมีหลักการคำนวณเหมือนกันว่าดาวหนึ่งอ่ะ ที่เกี่ยวข้องกับบทความนี้จะได้กี่บาท100 บาท200 บาท300 บาทแล้วแต่นะครับ แต่ว่าดูเหมือนที่นี่จะยังไม่ได้แบบ เป็นแหล่งที่จะสร้างรายได้อะไรได้มากมายนักนะครับเขาก็เลยเพิ่มฟีเจอร์ในการที่จะซื้อเพชรให้ สมมติว่า เราไม่สามารถที่จะโอ้โหไปไลค์ไปคอมเมนต์ไปอะไรได้มากมาย เพราะว่า1คนก็1ครั้งจริงไหมครับ แต่เราอยากจะสนับสนุนผู้สร้างผลงานชิ้นนี้เราก็ไปทำการซื้อเพชรแล้วก็ทำการให้เพชรกับบทความหรือคนที่เรา ต้องการสนับสนุนให้กำลังใจเขา ใช่ไหมครับ แล้วก็ค่อยไปถอนอีกทีหนึ่ง ข้อดีของ Blockdit ก็คือเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์ก เรื่องของคอนเทนต์นะครับที่ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพ เพราะว่าคนที่เข้ามาใน Blockdit เนี่ยครับเป็นคนที่จะมามองหาข้อมูลที่จะเป็นประโยชน์กับตัวเองใช่ไหมครับแตกต่างจาก Facebook นะ Facebook จะเป็นเรื่องราวทั่วไปจริงไหมแต่ว่าใน Blockdit เนี่ยเรา จะว่าคัดระบบไม่ได้แบบคัดคน แต่ว่ากลุ่มคนในนี้จะคัดกันเองนะครับ วันนี้ก็จะมี 3 เว็บไซต์ที่เอามาแชร์มาแบ่งปัน ทำในสิ่งที่เราทำได้นะครับทำไปเลย ขอ เคล็ดลับหนึ่งของคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิต หรือคนที่เขา พ้นทุกวิกฤตไปได้ ก็คือเขาลงมือทำนะครับ วันนี้ก็จะเชิญชวนทุกคนนะครับ เอาสิ่งที่เราถนัดสิ่งที่เรารัก หรือสิ่งที่พ่อแม่เราถนัด เราก็เอามาแบ่งปัน เป็นระยะระยะนะครับต่อเนื่อง แล้ววันหนึ่งก็จะมีคนเห็นแล้วก็จะมีคนสนับสนุนเราเองนะครับคราวหน้าพลาดไม่ได้นะครับคราวหน้าเนี่ยผมจะมาแบ่งปันว่าถ้าเกิดเป็นในมุมของธุรกิจล่ะ กับประเทศไทยกับสถานการณ์โควิด New Normal เนี่ยเรามีธุรกิจไหนที่มันน่าสนใจบ้างนะครับ ติดตามกันนะครับ ก็วันนี้ 3 4 5 มาทางนี้ สวัสดีครับ 3 4 5 มาทางนี้ บ๊ายบาย